ส่งเสริมเขาทำข้าวแกงขายใช่ไหมจานละสิบนี่เราทำหอยทอดขายฟรี มั่วๆไปนะ กลับเลยนะครับ อ่า
นี่ไม่มั่วแล้วครับนี่ทำจริง
ใครจะทานฝีมือผมบ้าง
มาเลยมารับเลย เข้ามาเลยครับ
อ้าว พิเศษพิเศษ รับเลยเดี๋ยวผมแซงคิวนะ ใช่ไหม ตอนเย็นก็จะซื้อกับข้าวพวกนี้ไปทาน แกงเขียวหวาน กับขนมจีนอะไรอะไรใช่ไหม นะแต่นั่นนานๆที ใช่ไหมครับ เป็นไงอาหารใช้ได้ไหม อาหารใช้ได้ไหมท่านหัวหน้าประชาสัมพันธ์ อร่อยครับ ตับไก่เหรอ ดีเป็นไง
ครับ
อ่าสัมภาษณ์
เออพร้อมได้เลย
ครับ
ครับ
เอาตรงนี้เล่นๆไปก่อนก็ได้เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ทีเดียวตรง
ท่านทั้งหลายนะครับที่ที่ เลี้ยงทุกอย่างขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบและเลี้ยงจนแล้วก็มา
ได้ครับ
กลับก็บอกมาดูแล้ว
ร่วมรับประทานอาหารกันวันนี้นะครับเข้าคิวต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่คือนิสัยของคนไทยนะครับ
เดี๋ยว น้องนั่นอยู่ไหนจะบอกว่าสัมภาษณ์ที่เสร็จแล้วแขนตรงนี้เลย
แบ่งปันนะครับหลายๆท่านทานได้อิ่มเลยนะครับวันนี้อาหารเป็นพิเศษสักเล็กน้อยนะครับบางท่านที่มานะครับบางท่านที่มาอาจจะแปลกใจนิดนึงดูอย่างมีความสุขและอบอุ่นนะครับก็นี่คือแบบอย่างของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะครับที่ให้
เรื่องอาจจะ
สร้างโรงทานขึ้นมามีความสุขกับตัวเองแล้วก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้
อ่าน้อง
นะครับตอนนี้มีผู้สื่อข่าวมากมายนะครับมาทำข่าวในเรื่องตรงนี้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ผู้กำกับ เดี๋ยว ผู้กำกับกับนนท์ เดี๋ยวสัมภาษณ์นี่เสร็จสัมภาษณ์นี่หน่อยว่าเมื่อตั้งโรงทานมาทั้งหมดเนี่ยสองปีแล้วคดีเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามสัมภาษณ์นะครับ
นะบ้านเมืองสงบ
โรงทานแห่งนี้นะครับขึ้นสู่ปีที่สามมาได้อย่างไร
โจรผู้ร้ายไม่มี นะ อยาก
นะครับตอนนี้ก็เรียกว่า
อยากให้คนอื่นไปทำบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ครับ บอกระดับผมทำไม่ได้หรอกแต่ว่าบรรดา
นะครับเดี๋ยวผมจะพักเสียงสักครู่นะครับให้ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองอ่ะ บริษัทมหาชนแม่งก็ เยอะแยะ ครับ ใช่ไหมครับ มูลนิธิที่ตั้งโรงทานเนี่ยนะฮะชื่อว่ามูลนิธิกลุ่มเพื่อนเสรีนะ ผมตั้งมาหลายปีนานตั้งแต่เป็น ข้าราชการตำรวจยังรับราชการอยู่นะครับ คือ มองมองการไกลตอนผมเป็นข้าราชการตำรวจผมจะทำสวัสดิการให้ให้ผู้ใต้บัญชามากมายเลยไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ว่าเป็นผู้บัญชาแล้วมีหน้าที่ไปจับกุมปราบปรามโจรผู้ร้ายอย่างเดียวนะฮะผมทั้งตั้งกองทุนมูลนิธินะ ร้านค้าสวัสดิการนะเลี้ยงลูกให้ฝึกอาชีพให้หางานให้ลูกเมียตำรวจทำหมดนะนอกจากงานประจำปกติใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นตำรวจภายใต้บัญชาผมเนี่ยก็จะอยู่ในระเบียบวินัยไม่ทุจริตคอร์รัปชันเพราะมีสวัสดิการที่ดีนะฮะ แต่ว่ากับสังคมเนี่ยผมตั้งมูลนิธิกลุ่มเพื่อนเสรีขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำมาสี่สิบปีแล้วนะครับ สี่สิบปีแล้วฮะนะก็ทำให้กับสังคมสังคมตลอดนี่ตอนนี้ผมเกษียณอายุแล้วถูกไหมฮะ ถ้าผมไม่ ทำประโยชน์อยู่เก็บเงินมูลนิธิไว้ผมตายไปไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้ใครเอาเอามูลนิธิไปใช้เลยหมดใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าอ่าเอาเงินของมูลนิธิมาทำประโยชน์ให้กับสังคมน้องคิดดูถ้าพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศชาติเรานะ มีอาหารกินอยู่แล้วเป็นไง ทุกอย่าง happy หมดบ้านเมืองสงบเรียบร้อยใช่ไหมวันเสาร์อาทิตย์คนก็มามีทานแล้วจะมากขึ้นเพราะอะไรเอาเอาเอาเมียเอาลูกมามั่งนะเขาก็ประหยัดเงินไปได้อย่างน้อยมื้อละเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะเดือนหนึ่งก็สองพันละต่อคน แล้วก็มาสองคนก็สี่พันนะครับเนี่ยก็ทำมาสองปีขึ้นปีที่สามก็เลยอย่างที่บอกไว้อยากให้เขาได้ทานอาหารอร่อยๆบ้างนะก็เลยจัดอย่างนี้ขึ้น แล้วก็หลังจากที่ทำมาสองปีเนี่ยก็ลองมาดูข้อมูลสถิติคดีอาญาของสถานีตำรวจนครบาลบางขุนนนท์
ผมเนี่ยเมื่อก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับผม
ประมาณ แปดสิบกว่าคัน ลดลง สี่สิบ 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 จนกระทั่งปีนี้เนี่ยเพิ่งสองคันเอง
ครับผม
นะครับหรือแม้กระทั่งคดีวิ่งราวทรัพย์
ครับ
ซึ่งถ้าเราสันนิษฐานว่าเป็น คนร้ายน่าจะอยู่แถวๆนี้เนี่ย เมื่อก่อนถนนบางขุนนนท์นี่จะมีมีอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวนี้หายเงียบไปเลย
แสดงว่าเป็นตัวชี้วัดได้ชัดเจนใช่ไหมครับ
มันก็ผมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยละนะครับเพราะว่าในเมื่อปากท้องคนอิ่มมันก็คงไม่ไปแสวงหา
ท่าน ครับ ครับ
และที่สำคัญเจ้าที่ตำรวจเราได้มามามาทานที่นี่ด้วยก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้ในส่วนหนึ่งเลยนะครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ได้ครับขอบคุณนะครับผม
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมงานมาร่วมถ่ายภาพกันนะครับทางด้านตรงนี้นะครับสำหรับแขกผู้ใหญ่ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับ สำหรับพี่น้องทั้งหลายก็ร่วมกันรับประทานอาหารอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับวันนี้ขึ้นปีที่สามของมูลนิธิกลุ่มเพื่อนเสรีนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกท่านได้รับความสุขอย่างเต็มนะครับที่ทางกลุ่มเพื่อนเสรีนะครับได้จัดโรงทานแห่งนี้เกิดขึ้นขึ้นสู่ปีที่สามแล้วนะครับมากันมากมายนะครับก็เป็นที่อิ่มอกอิ่มใจสำหรับ
กระเป๋าพี่อยู่ไหนข้างในเหรอ
เลือกได้นะครับกลุ่มเพื่อนเสรีหรือกลุ่มต่างๆนะครับเข้ามาร่วมถ่ายภาพนะครับวันนี้เป็นกันเองนะครับเนื่องในโอกาสขึ้นปีที่สามของโรงทานดูทวีทางมาด้วยกันนะครับ ได้ ครับผม ต่อไปก็เป็นสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนทวีทานะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับกลุ่มสมาคมศิษย์เก่าทวีทานะครับ นะครับ เห็นไหมครับ
สวัสดีครับ
ครูวิทยานะครับ นะครับมาร่วมบริจาคนะครับ ต่อไป รองศาสตราจารย์พรชัยบุญชัยวัฒนาครับจุดสองศูนย์ครับ
ชื่อชื่อไปหาน้ำ ก็ได้ แล้วก็ดูดูอะไรที่
ลำดับต่อไปเป็นรองศาสตราจารย์พรชัยนะครับ
ดูอะไรที่ มนไปไหนวะ เออบอกให้พี่มนมานี่ก็ได้ เอาอะไรที่ที่คนกินมังสวิรัติกินได้อะ
ต่อไปต่อไปเป็นคุณนันทิยาชัยพิทักษ์ทองนะครับแม่องุ่นและครอบครัวครับ อันนี้ก็อนุโมทนาบุญต่อนะครับลำดับต่อไป ลำดับต่อไปนะครับ สิบตำรวจเอก คุณพิเชษฐ์พุทธกจรครับไม่ทราบอยู่นะครับ
อะไรขาดตกบกพร่องหรือมีปัญหาทุกข์ร้อนอะไรนะครับตำรวจไทยยุคนี้ต้องเป็น อย่างสารวัตรสุเมธนี่แหละครับเดี๋ยวจะร้องเพลงให้
เต็มเลยตอนนี้ควรจะมาอีกปรากฏว่าอาหารไม่พอแล้ว
ได้
ไปสามเก้ามาแล้วอาหารกับผม
ได้ครับ
เมื่อเก้าไหนก็ได้นะ ครับผมก็เร่งด่วนหน่อยก็ดีบอกถ้าขายอะไรเนี่ยสมมตินะขายก๋วยเตี๋ยวที่เขียนมาตรงนี้เลยอะไรเงี้ยนะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเก็บมาเก็บตังค์ที่นี่นะ
ได้ครับครับผม
อ่า ใช้ฝีมือท่านผู้กำกับหน่อยอ่าเดี๋ยวคุณแม่ร้องเพลงแก้หิวไปก่อน
ได้ครับได้ ครับครับอาจจะฟังท่านสารวัตรสุเมธร้องเพลงนะครับครับผม
เดี๋ยวเหลืออีกเหลืออีกแน่ครับเหลืออีกแน่
ครับผม